สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้มากันที่ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เรามาดูคนรักเก่า How are you กันว่า คนรักเก่าที่เลิกกันเราไปแล้ว เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาสบายดีไหม เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า เขายังอยากกลับมาหาเราบ้างไหม มันจะมีความเป็นไปได้บ้างไหมในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ สำหรับคนรักเก่าโดยเฉพาะ มากันที่ธาตุแรกค่ะ16 ถึง 30 กันยามากันที่ธาตุแรกธาตุลม เมถุนตุลกุม เราดูสถานการณ์ของคุณก่อนค่ะว่าสถานการณ์ของคุณชีวิตรักของคุณเป็นอย่างไรมานะจ๊ะเรามาดูกันก่อน แล้วเราค่อยไปส่อง ก็คืออยากส่อง อยากรู้ชีวิตเขาแหละ ก็ยังมีใจแหละอะไรอย่างเงี้ยจะขาส่อง สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ท่านเก่าๆที่กดติดตามรับชมสำหรับ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะจ๊ะ มาดูกันก่อนว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณของเขาเราเป็นแบบไหนกันนะจ๊ะ เรามาดูกันซิ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เปิดใหม่รอบที่ 8 แล้ว เป็น Gen 8 นะคะ ในวันที่ 17 อาทิตย์ที่ 17 เนาะถ้าจำไม่ผิดนี่แหละ น่าจะเป็นวันอาทิตย์เดือนธันวา อาทิตย์ที่ 2 มั้ง อาทิตย์ที่ 17 ใช่ใช่อาทิตย์ที่ 17ถ้าใครสนใจเป็นลูกศิษย์อาจารย์เรียนแบบ 10 คนเท่านั้น แต่ว่าบางคอร์สก็สมัครเรียนแล้วก็ไม่มากันบ้างก็มี เพราะฉะนั้นก็เรียนแบบโอ้ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ต้องอ่านไพ่ได้ คุณต้องรับหนังสือเพื่อไปอ่านเพื่อทำความเข้าใจถึงจะเข้าเรียน เพื่อที่จะจำไพ่ได้ไม่งั้นคุณจะตีไพ่ไม่ได้แน่นอน โอเคไหม วันที่มาคุณจะตีไพ่ได้อย่างมืออาชีพแน่นอน มาลมเมถุนตุลกุมค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น 9เหรียญ9เหรียญโสดสวยรักรวยมากแพงมากเหมือนกัน คุณเป็นคนตรงๆเนาะไม่ค่อยหวานหวานผ่าซากเหมือนกัน ดูแข็งนอกอ่อนใน เป็นคนใจร้อนบ้างเหมือนกันเป็นบางเวลานะจ๊ะเป็นบางความรู้สึกที่แบบ ก็พร้อมไฟอ่ะพร้อมบวกอ่ะก็เป็นคนตรงๆแบบนี้แหละ คือตรงดีเสียงดังฟังชัด อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ ในใจไม่มีอะไรหรอกเป็นคนใจดี เป็นคนใจดีทีเดียวนะจ๊ะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็น The Tower เลยอ่ะมันพังกันไป คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะเก่งเก่ง มีความสามารถเชื่อมั่นในตัวเองมีเซนส์ดีนะจ๊ะคุณอาจจะเคยดีลกับเขาและอาจจะเคยมองถึงความสัมพันธ์ที่เราจะเป็นครอบครัวต่อกัน อาจจะมีcommitment มองถึงการแต่งงานร่วมกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้นซะก่อนล่ะ ความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆไหมมันไปเรื่อยๆ แบบไม่มีทิศไม่มีทาง ไม่มีสถานะ เรื่อย ช้า ช้า เหลือเกิน ช้าจนเกินไป ช้ามากช้ามายช้าจริง ๆ ความสัมพันธ์อะไรวะเนี่ย <laughs> ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคุณ คุณเป็นคนใจร้อน เหมือนเขาคุยบ้าง ไม่คุยบ้าง ทักบ้าง ไม่ทักบ้าง นานๆทักกันที คือคุณอาจจะเกิดความรำคาญ เกิดความรู้สึกถึงความไม่ชัดเจน เกิดความเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ เปิดความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบ เราเป็นอะไรกับเขาเนี่ย เราเป็นอะไร บางทีบางคนตกลง commitment กันแล้วด้วยแหละ แต่ว่าพอตกลง commitment กันเสร็จ ก็ยังจะเกิดอาการของคนที่แบบช้ากับเราอีกช้าอยู่นั่นแหละ แล้วก็ดูอาการของเขาดูเป็นคนที่ ไม่เต็มร้อยอ่ะ ดูเหมือนมาไม่เต็มร้อย ดูเหมือนมาเหมือนไม่อยากมา แต่เขาบอกรักเราต้องการเราอะไรอย่างนี้ป่ะ อะไรอย่างนี้ป่ะ แล้วเขามีกำแพงนะ เหมือนเขามีกำแพงหรือโลกส่วนตัว หรือเขามีเส้นแบ่งชัดเจนอย่าล้ำเส้นฉัน อะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ ถล่มทลายลงไปเลยหรือเปล่า มันทำให้คุณอาจจะค่อยๆถอนตัวออกมา บางคนอาจจะบอกเลิกกัน บางคนอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกันแบบกระทันหัน ตอนแรกก็ไปได้เรื่อยๆ แต่พอต่อไปปั๊บ มันมีอะไรที่บังเกิดขึ้น แล้วจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย ไหนดูซิทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกัน10 ดาบเข้าใจว่าเจ็บ ทะเลาะกันเหรอ มีความเห็นที่ไม่ตรงกันเหรอ เบื่อหน่ายเหรอ รักกันแต่เบื่อกันเหรอ มันคืออะไร มันเป็นความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับค่ะ ไปไปกลับกลับ on on off off มันไม่ตอบสนองอารมณ์รักความรู้สึก เหมือนมีความรู้สึกว่าเรารักกันน่ะ แต่ทำไมมันถึงช้า ทำไมมันถึงไม่กล้าไม่คืบหน้า หรือเขาอาจจะไม่สนองตอบความรู้สึกของคุณ มีแฟนเหมือนไม่มี รักไหมรัก คุณรักเขาเขาก็รักคุณ มันมองถึงความรัก Two of Cups เนี่ยทำไมถึงเลิกกันเหรอ เพราะว่ามีความคิดที่แตกต่าง บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาวัฒนธรรม รักทางไกล รักทางไกล แล้วก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างขาวกับดำทีเดียว คุณกับเขาอาจจะมีสถานะที่แตกต่างกันก็ได้ สถานะที่แตกต่าง เช่น ใครบางคนอาจจะไม่โสดก็ได้ อารมณ์นี้ สถานะที่แตกต่าง เช่นความคิดฐานะ เขารวยกว่าเรา เราจนกว่าเขา เขาโตกว่าเรา เราเด็กกว่าเขา สถานะไม่คู่ควร เลยเลิกเลยเหรอ ใช่ มองถึงความสัมพันธ์ที่แบบเขาช้าจริงๆนะ หรือเขาไม่ค่อยแสดงออกถึงความสัมพันธ์ เขาไม่แสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณ เขาเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ เย็นชา มันช้าเกินไป มันไม่ทันใจคุณ หรือว่าจะ commit ก็ไม่ จะไม่ commit ก็ไม่ เหมือนกักกักเราไว้อย่างนั้น เลยเลิกเลย ไม่อยู่เลย เลยจบแล้ว ไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว เจ็บมาเยอะแล้ว ทุกข์มาเยอะแล้ว นะจ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรให้ทำให้คุณรับรู้ ว่าเขาไม่จริงใจ โอเคไหม นี่คือไพ่ของคุณอ่ะ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เราไปส่องเขาดูชีวิตเขาเป็นไงตอนเนี้ย เลิกกันไปแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นไงบ้าง เขาสบายดีไหมเขาสบายดีไหมเขามีความสุขดีไหมเขาไม่มีเราเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง ใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่คุณรักที่ยังอยู่ในใจที่ยังลืมไม่ลงที่เป็นคนเก่าๆ5 ปี 10 ปี ถ้าสมมติว่านานมากเกินไปหายกันไปจากชีวิตอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะ ไปดูเขาซิ Six of Cups ว้าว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  เขาเป็นคนเก่าๆ คนที่อายุต่างกัน คุณอาจกับเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน เขาเป็น The Fool อะ ชีวิตเขาเป็นยังไงอะตอนนี้โอ้ Justice คุณทักเขาเขาคุย คุณไม่ทักเขาก็ไม่คุย เขาเป็นคนที่แบบว่าชอบให้คนอื่นเอาอกเอาใจ ความสัมพันธ์ที่บางทีก็มาแบบไม่ถูกที่ถูกทางถูกศีลธรรมไหม ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็น The Fool ค่ะ ลักษณะของคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง บางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆชอบธรรมะธรรมโม ชอบการความตรงไปตรงมานะจ๊ะเขาคิดถึงนะ Six of Cups เป็นไพ่ของความคิดถึง เป็นไพ่ของคนรักเก่า คุณอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าคนเดียวของเขาก็ได้ <laughs> คุณอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าคนเดียวเนี่ยเขาคิดถึงคนรักเก่าอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณเก่าแค่ไหน อาจจะมีเก่ากว่านี้เก่ามาก เก่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาเป็นคนทำบุญค่ะ ในความรู้สึกของเขาในตัวตนของเขานะ เป็นคนตรงๆเป็นคนตรงบ้างก็ตรงไม่ได้ตรงเถนตรงหรอก แต่ว่าใครทำอะไรให้เขาแค่ไหน เขาก็ทำให้ใครคนนั้นเท่านั้นเหมือนกัน แบบว่าถ้าคุณคุยกับเขาก็คุย คุณคุยเขาก็คุย คุณรักเขาเขาก็รักคุณ คุณไม่รักเขาเขาก็ไม่รักคุณ เขาไม่ค่อยง้อใคร อีโก้จัดเต็มมาเต็มแล้วก็ไม่ค่อยแคร์ใคร The Fool เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามทำตามแต่ความรู้สึกทำตามแต่ใจตัวเอง ฉันมีความสุขตรงไหนฉันไปฉันอยู่ อารมณ์ประมาณนี้ ชีวิตเขาเรื่อยๆเรื่อยๆช่วงนี้ไปทำบุญไปขอพรไปไหว้พระ ชีวิตเขาเป็นไง เงินค่ะ เงินเท่านั้นที่เขาต้องการ สร้างครอบครัวสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้แก่ตัวเอง หาเงินหาทองไอ้ใบดิ เขามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนเป้า เขามีครอบครัวแล้ว เขาเป็นคนรักครอบครัว แต่รักครอบครัวแล้วทำไมหวั่นไหวกับคนอื่นล่ะ ก็มีบางคนที่รักครอบครัวเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงกับครอบครัวหรอก แต่เขาก็มีใจหวั่นไหวกับใครที่เข้ามา อะไรอย่างเงี้ย one night stand อารมณ์ของ one night stand โอเคไหมอ่ะ ไปดูเขาสิความรู้สึกของเขา เขายังคิดถึงคุณบ้างไหมเออ ไปดูเขาสิไปส่องคนรักเก่า How are you เขาถามถึงเขากับคุณนะ คนอื่นไม่เกี่ยว เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขายังมีใจให้กับคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ Queen of Cup Queen of Cup The High Priestess โอ้ยคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนมี sense เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเอง มีพลังงานดึงดูดของ sex appeal เซ็กที่ดึงดูด เป็นคนมีความลับเยอะคนเข้าหาเยอะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงสิ โอ้โห มีค่ะ ไพ่ของความคิดถึงมีเต้ทำไมจะไม่มี คิดถึง คิดถึง Two of Cup Love Love ดีใจด้วยค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังมีใจให้กับคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ไพ่ของ King of Cup คือมีใจ แต่ปล่อยไปตามยถากรรม คืออะไรอ่ะ คือหมายถึงอะไรที่มันเป็นคู่อะไรที่มันเป็นของเรา เขาก็อาจจะคิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่ก็คงจะออกไปจากชีวิต ยังคงมีความรัก ยังคงมีความผูกพัน ยังเก็บกอดความรู้สึกนี้ไว้ ยังเหยียบไว้แน่นเลยเนี่ย คนคนนี้ขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวง เขายังคิดถึงค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง ในสายตาของเขา เขามองคุณเป็นคนยังไง สี่ดาบ เขามองคุณ โอ้ เขาเคยคิดจะแต่งงาน เขาเคยคิดจะ commitment กับคุณนั่นแหละ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณว่าคุณเนี่ย จะกลับมา นี่นะ The World ตอนที่ผ่านมาอาจจะเป็นความรักที่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณว่าคุณมีความ balance กับชีวิตค่ะ มีความ balance กับชีวิต มีความ balance กับตัวเอง เป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นคนที่มีความมานะพยายามต่อสู้ต่อความยากลำบาก หาเงินเก่ง ลุย เป็นคนลุย โชคชะตาแบบ ชีวิตของความรู้สึกของเขานะ คุณเก่งนะ เขาค่อนข้างจะศรัทธาอยู่นะ ใช่ เขามองว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จ มีความมุ่งหมายกับชีวิตดี เขามองคุณดีอยู่นะ เขาไม่ได้มองให้ร้ายคุณเลยนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ หาเงินเก่งมั่นคง ถ้าเขามองแล้วเขาส่องคุณได้ เขาอาจจะส่องคุณอยู่เหมือนกันนะ ไหนดูซิเขาส่องคุณไหม เขาส่องคุณอยู่ไหมคะ เขาส่องคุณอยู่ไหม เขาส่องไหม The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกันค่ะ ราศีกันนะ ราศีกัน เขาส่องคุณอยู่ไหม ส่องไหม ส่องแล้วก็เจ็บส่องเซ่โอ้ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ Hermit คนเป็น The Hermit จะเป็นคนคิดช้าคิดนานคิดเองเออเอง คิดแล้วไม่พูด คิดอยู่นั่นแหละ มีโลกส่วนตัวสูงบางทีต้องการอะไรชีวิตอยากได้อะไรต้องการอะไรไม่บอกใครหรอกเก็บเงียบไว้คนเดียว นั่นแหละ เขามองคุณเป็น The Empress เลยส่องไหมส่องค่ะ ถ้าส่องได้ถ้าถามว่าในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็มองพัฒนาการมองพัฒนาการของคุณ มองอะไรอะมองตัวคุณ มองความเคลื่อนไหวของคุณส่องแล้วก็เจ็บด้วยนะส่องแล้วก็พานให้หงุดหงิด เพราะยังมีความรักที่อยู่ตรงนี้ ส่องแล้วคิดยังไงอะ ส่องแล้วคิดยังไงส่องแล้วจะง้อบ้างไหมอะ ส่องแล้วคิดยังไงส่องแล้วจะง้อไหม ส่องแล้วคิดยังไงอยากง้อไหมอยากคุยแต่เขาบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะคุณก็ค่อนข้างแข็งเขาก็มีความแข็งใช่และแองทั้งคู่จบไม่สวยค่ะบางคนจบไม่สวยนะบางคนทะเลาะกันหรือใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันหรือใช้คำพูดที่บาดจิตบาดใจค่ะพูดน้อยอ่ะแต่พูดแล้วบาดใจอ่ะอารมณ์นั้น ส่องแล้วคิดยังไงส่องแล้วก็คิดว่า อยากคุยด้วยแหละแต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วหรือเปล่าเราอ่ะอาจจะมีเส้นทางคนละเส้นทางแล้วแล้วก็ความคิดเห็นมันคงไม่ตรงกันอีกแล้วก็ได้อารมณ์แน่ เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหมเจมูนคุณอาจจะดีลกับราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะแล้วก็มีน เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม อยากสิอยากไหมอยากแต่เขารู้ว่าเป็นไปไม่ได้จริงๆนะความหมายของเขาคือเขาไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรหรอกจากกันไปแล้วก็ไปกันไกลแล้วต่างคนต่างไปมีชีวิตแล้วต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้ว รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ถึงอยากกลับมาแค่ไหนความเป็นไปไม่ได้ก็มีเยอะโอเคไหมแล้วเขาจะง้อคุณไหม เขาอยากจะง้อคุณไหมเขาอยากจะง้อคุณมั้งไหม The Devil แม่เจ้า เขาอยาก18บวกกับคุณน่ะเขาอยากง้อคุณบ้างไหมโดยโอ้ยไพ่ Major ค่ะนะ เขาอยากง้อไหมใจหนึ่งก็อยากใจหนึ่งก็อยากใจหนึ่งก็ไม่อยากเขามองว่าคุณไปไกลแล้วจริงๆ เขามองว่าคุณคงไม่กลับมาแล้วแหละเขาเชื่อมั่นแต่เขาไม่เคยลืมเขาก็รู้ว่าคุณไม่เคยลืมเขาค่ะจริงๆมันมีสัญญาณบ่งบอกถึงใจที่ตรงกันจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันแต่เขาก็รู้ว่าคุณไม่มีวันกลับมาคุณไปไกลคุณไปไกลมีฐานะดีมีพัฒนาการของฐานะหน้าที่การงานการเงินชีวิตคุณดีๆอารมณ์นี้ถามว่าอยากง้อไหมอยากแต่ไม่ทำหรอกไม่ทำไม่ทำไม่ทำเล่นตัว อีโก้เขาก็แรงเหมือนกันอีโก้เขาก็สูงเหมือนกันโอเคไหมอ่ะ คุณสองคนนี้หมดบุญหมดวาสนาต่อกันแล้วหรือยัง หมดบุญหมดวาสนาแล้วหรือยัง บุญวาสนาหมดกันแล้วหรือยังแหมก็ส่องกันอยู่แบบนี้ Lover ยังรักกันอยู่แต่หมดบุญกันแล้วหรือยัง Judgment ปลดปล่อยไปแล้วได้แค่เป็นเพื่อนได้แค่เป็นกัลยาณมิตรน่าจะหมดบุญหมดวาสนากันแล้วแหละความรัก ห่างอะไรเลิกลาเลิกลาแต่ยังไม่ได้เลิกรักแล้วก็มีความรู้สึกถึง การส่องการมองและยังรู้สึกดีๆต่อกันคงเป็นได้แค่เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเพราะว่าคุณเอง เขามองว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวนะหรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาคุณก็ทำหน้าที่ของคุณเพราะฉะนั้นเรามีวิถีชีวิตเรามีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตต่างคนต่างไปมีเส้นทางของชีวิตที่แตกต่างกันไปแล้วตัดสินใจยากค่ะ หมดบุญแล้วหมดวาสนาหมดบุญหมดกรรมถ้าเราไปแล้วเรามีความสุขดีก็เรียกก็หมดกรรมแต่ถ้าเราไปแล้วยังทุกข์คิดถึงเขาอยู่ก็ยังมีกรรมกันอยู่แต่ว่าไพ่ของ Judgment คือการปลดปล่อยการปลดปล่อยจากความรู้สึกปลดปล่อยจากกรรมเคยมีกรรมร่วมกันมาก่อนเคยทุกข์แสนสาหัสเคยเจ็บปวดเคยทุกข์ทรมานเคยคิดถึงเคยแทบคลั่งแทบบ้ากับคนคนนี้แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการตัดสินใจที่จะไปแบบดีขึ้นแล้วไปแบบสิ้นเชิงแล้วไปแบบรู้อย่างนี้เลิกนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไหมอ่ะ หมดหรือยังคำถามส่องคนรักเก่าอ่ะเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังไหนไหนไหนเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง ลืมถาม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังคะไปดูซิ เขามีใครไหม มีไหม Queen of Pentacles The Sun โอ้ชีวิตเขามีความสุขสดชื่นแจ่มใสมาก The Sun 2เหรียญเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขามีครอบครัวค่ะเขาน่าจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขานะใช่เขาน่าจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาเขายังรักใครบางคนและยังหงุดหงิดกับใครบางคน มีคนอื่นไหมมีคุยบ้างประปรายค่ะแต่คนที่เป็น commitment แบบคุณที่เคยมีไม่มีตอนนี้กลับไปอยู่กับครอบครัวสร้างครอบครัวทำตัวเป็นคนดีนะจ๊ะและก็ยังรอคอยคุณอยู่เสมอยังรักอยู่ยังผูกพันอยู่ยังมีจิตมีใจอยู่นะจ๊ะเจ็บสิบดาบ คือผ่านไปนานแค่ไหนความเจ็บก็คลายลงแต่ยังไม่หมดสิ้นไปนะจ๊ะอ่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้ความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยความในใจของเขาคืออะไรคะความในใจที่เขาไม่เคยบอกคืออะไรคืออะไรความในใจที่เขาไม่เคยบอกเลยคืออะไร คืออะไร เขาอยากจะบอกว่า จริงๆการตัดสินใจจบเนี่ยมันก็ดีแล้วล่ะเราต่างคนต่างไปมีชีวิตที่ดี ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง ก็ ถึงจะอยากได้ความสัมพันธ์นี้ถึงจะมีความต้องการกับความสัมพันธ์นี้อยู่มากแต่มันก็ดีกับคนทั้งคู่ละค่ะมันดีกับคุณมันดีกับเขาที่ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่แล้วมีชีวิตเพราะเขาอาจจะมองว่าเขาไม่สามารถเติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการได้คุณอาจจะดีเกินไปเขาอาจจะไม่อยากทำให้คุณทุกข์ไม่อยากทำให้คุณเสียใจก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่า ก็คิดถึงอยู่นะไม่เคยลืมคุณเลยนะไม่เคยลืมความผูกพันที่ผ่านมายังรักคุณเสมอยังอยากกลับมาแต่ว่าถึงเวลา เหมือนกับกรรมของคนเราถึงเวลาต้องปล่อยมือก็ต้องปล่อย แต่ไม่เคยลืมคุณเลยในช่วงชีวิตหนึ่งที่เขาเคยมีคุณอยู่เขาไม่เคยลืมและเขาไม่คิดจะลืมไม่ลืมไม่ลืมจริงๆและยังคิดอยากจะกลับมาด้วยแหละถ้าเป็นไปได้แต่เขารู้ว่าเป็นไปไม่ได้หลอกตัวเองอยู่ประมาณนั้นนะจ๊ะส่องคนรักเก่า How are you ของคุณในเดือนกันยา ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูโอเคไหมจ๊ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ